สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHIM Channel นะคะ วันนี้เราจะมา unbox กล่องรองเท้าที่สั่งมานะคะ ก็คือว่าสั่งรองเท้า Nike มา no sponsor อีกแล้วค่ะ เป็นรุ่นที่ทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้ว ก็คือเป็น Nike Air Force One สั่งผ่านแอปของ Nike นะคะ ซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าเขาอะส่งมาจากเมืองไทย แต่ทีเนี้ยเขาอะส่งตรงมาจากสิงคโปร์เลย แล้วก็ระยะเวลาที่ส่งมาค่ะ รอไม่นานเลยค่ะ คือในอีเมลค่ะ เขาอะแจ้งว่าจะได้รับของ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คือเราสั่งไปวันที่ สิบสาม แต่ได้รับของจริงๆอะได้รับวันที่ สิบหก คือมาเร็วมาก แล้วก็คือแบบติดตามสถานะอะไรเงี้ยดีมากเลย มาค่ะ มา unbox ให้ดูค่ะ ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนว่า สั่งมาคู่หนึ่งแล้วเป็นของผู้หญิง ซึ่งเราอะทำการแกะไปแล้วเรียบร้อย ไม่ได้อัดคลิปไว้ อันนี้ก็เลยสั่งมาอีกคู่หนึ่ง ไม่ได้สั่งเองค่ะ ขอคนอื่นเขามา unbox ค่ะ ขอคนใกล้ตัวมา unbox ค่ะ เป็นรุ่นของคุณผู้ชายนะคะ จะมาแกะให้ดูกันค่ะ นี่ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ มีโลโก้ของ Nike อยู่ตรงนี้ แล้วก็ อ่ะ อันนี้เขียนว่า just do it แล้วก็ข้างใน อุ้ย กล่องคนละแบบกับรุ่นของเรานะคะ อ่ะ อันนี้ Nike Air Force One อ่ะ กล่องนี้ออกไปก่อนราคาของรุ่นนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ก็คือราคาเดียวกัน จะไซส์อะไรก็ราคานี้เท่ากันค่ะ นี่ รูปทรงเป็นอย่างนี้นะคะ คิดว่าทุกคนคงรู้จักแหละ คือมันก็ดังมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะส้นก็จะแบบหนาๆหน่อย เป็นแบบนี้ ขยับก่อน นี่จะได้เห็นชัดๆ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ มีโลโก้ โอ้โห อะไรวะ สีแดงมาจากไหน อะไรอ่ะ เปลี่ยน เอาข้างนี้ก่อน ขอดมก่อนได้ปะ ไม่รู้อ่ะ น้ำอะไรอ่ะ เมื่อกี้นะคะ เราโดนกรรไกรตัวนี้บาดนะคะ ก็เลยทำให้รองเท้ามีคราบสีแดงติด คือมาจากเราเองนั่นเองจริงๆอะรองเท้ามาขาวใสสะอาดไม่มีคราบอะไรทั้งนั้น เป็นรุ่น original นะคะ อันนี้เป็นของคุณผู้ชาย จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ เขียนว่า เอ เอฟ วัน ก็คือย่อมาจาก Air Force One แล้วก็อันนี้ก็เป็น detail ของเขาก็คือเป็นแบบระบายอากาศ พื้นรองเท้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ เขียนว่า Nike ตรงนี้ นี่ สวยงาม สองข้าง ซึ่งรุ่นเนี้ยแตกต่างจากของเรานะคะ อ่ะ มาดูของเราว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเทียบให้ดู แค่กล่องก็ไม่เหมือนกันแล้ว คือรุ่นของเราเป็นรุ่นรักโลก รักโลกร้อน นี่กล่องเป็นแบบนี้ค่ะ นี่มีเขียนว่า move to zero รุ่นรักโลกนะคะ รุ่นรักโลกก็ข้างนอกก็คล้ายๆกันแต่ว่าตัว ตัวพื้นรองเท้าของเราจะเป็นสีเขียว ข้างในเป็นสีเขียว เขียวแบบนี้ แล้วก็ตรงโลโก้ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นสีดำ แต่ว่าของรุ่น original อ่ะ มันจะไม่มีสีดำ มันจะเป็นสีขาวล้วน แล้วก็พื้นรองเท้า พื้นรองเท้าก็คือเป็นสีขาว เป็นแบบนี้ สีขาว โอ้ย จับไม่ถนัด อ่ะ คนละไซส์กันนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชาย ส่วนพื้นข้างใต้ พื้นข้างใต้เหมือนกันค่ะ คือของเราใส่ไปแล้วก็เลยดำ อันนี้ของใหม่ยังไม่ได้ใส่ แล้วก็ตัววัสดุ วัสดุของรุ่นรักโลกอะค่ะ เขาอะจะมีแบบจุดจุดสีดำนิดนิดหน่อยหน่อยอะ อยู่ตรง อยู่ตรงส้นรองเท้าอะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามองไกลๆอะก็คือไม่เห็นนั่นแหละ ก็คือเหมือนแบบเป็นรุ่น original ถ้าใครแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่แบบต้องเป็นขาวล้วนอะไรอย่างเงี้ย ใช้รุ่นนี้ก็ได้นะคะ ช่วยโลกค่ะ ช่วยโลก รุ่นรักโลก จากที่เราลองใส่คู่นี้มานะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งอะค่ะ ก็คือว่าความระดับความนุ่มอยู่ที่ถ้าเต็มสิบก็สักเจ็ด แล้วก็ใส่ได้ก็คือยังไงอะ คือใส่แล้วมันก็ ถ้าใส่แบบใส่เดิน เดินขึ้นเขาเดินอะไรอย่างเงี้ย ไม่แนะนำ แต่ถ้าใส่ไปคาเฟ่ใส่ไปเที่ยว ใส่เดินห้าง ใส่ที่แบบไม่ได้ใส่ติดต่อกันหลายชั่วโมงอะค่ะ ใส่ได้แนะนำ แล้วก็คือถามว่ากัดไหม รองเท้าคู่นี้ ด้านหัว หัวรองเท้าอะค่ะ ไม่ตะ ไม่กัด ไม่กัดเท้าเราเลยค่ะ แต่ว่าตรงข้างหลังตรงเนี้ยนะคะ ข้างหลังตรงเนี้ยมันจะมีความสูงนิดนึง อาจจะแบบ คือมันก็ไม่ได้กัดอะค่ะ แต่ว่าเวลาที่เรานั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงข้อเท้าเราอะมันก็จะไปดันกับตรง ตรงเนี้ย ก็อาจจะเจ็บนิดหน่อยค่ะ แต่ก็คือก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นแผล ไม่ได้เป็นรอยรองเท้ากัดนะคะ รีวิวประมาณนี้ ส่วนของอีกคู่นึงต้องรอ รอรีวิวนะคะ ว่าใส่แล้วเขาเป็นยังไง เขาบอกว่าให้ระดับความนุ่มอยู่ที่หกเต็มสิบค่ะ แต่ส่วนทรงนั้นสวยไหม สวย ใส่แล้วสวย ใส่แล้วสูง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าใส่แล้วออกมาจะเป็นแบบไหน ก็คือใส่แล้วจะออกมาดูดีหรือว่าดูไม่สวย ก็เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะ แต่เราว่าใส่ออกมาแล้วโอเคค่ะสำหรับรุ่นนี้ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ แต่ว่าคือช็อปในเมืองไทยอ่ะไม่มีแล้วนะคะ ที่เป็นสีขาวอะค่ะ ก็ส่วนใหญ่น่าจะต้องสั่งออนไลน์ค่ะ แต่ก็แนะนำว่าให้ไปลองไซส์ก่อน เพราะว่าเคยไปถามที่ช็อป Nike อะค่ะ แล้วก็ขอลอง Nike Air Force One อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าแต่แต่ละรุ่นนะคะ ไซส์จะแบบไม่ค่อยเท่ากัน อาจจะแบบมีเหลื่อมกันนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ยังไงก็คือต้องไปลอง แล้วค่อยกดสั่งซื้อนะคะ ไม่งั้นก็คือเดี๋ยวซื้อมาแล้วจะใส่ไม่พอดีกันค่ะ เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้แหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมารีวิวหรือว่า unbox หรือว่าจะไปคาเฟ่อะไรที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ กับช่อง CHIM Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างค่ะ จะพยายามหาเวลามาทำนะคะ ไม่ได้หายหน้าไปไหนค่ะ ยังอยู่ค่ะ ช่องนี้ยังอยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ